สวัสดีครับ นี่สองบ่าวก็เอาของแซ่บมานำเสนอนี่นะครับผม นี่ครับ เป็นปลาวงเฮาคือเก่าแล้วครับผม แต่ว่ารอบนี้บ่าวเพิ่มปริมาณขึ้นให้พี่น้องนะครับผม จาก 4 วงเป็น 5 วงครับ นี่ ของแซ่บๆมาเลยครับนี่ โอ้ แซ่บๆงามๆเลยครับ นี่ครับ ไปกินกับตำบักหุ่งเนาะ ทอดกรอบๆครับ กินกับตำบักหุ่งเฮา หรือบ่ก็จะไปทอดครับ บ่ก็ไปย่างแล้วก็มาตำแจ่วครับผม โอ้ย แซ่บอย่าบอกใครเลยครับ นอกจากปลาแห้งเฮานะครับ ก็จะมีเขียดแห้งครับผม แล้วก็ปลารดครับผม มีปลารดแห้งครับ แล้วก็เขียดแห้ง แล้วก็ปลาวงเฮาครับ มีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ ที่เป็นออเดอร์ที่สองบ่าวสั่งรอบก่อนเนาะ พี่น้องสั่งสองบ่าวรอบก่อนครับผม จัดส่งให้มื้อนี้ครับ ประมาณ 40 บาทครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วครับ เขียดแห้งกับปลารดเฮาก็จะเป็นแพ็คแบบนี้นะครับผม แล้วก็ปลาวงเฮาก็จะใส่เป็นถุงซิปครับผม ปลาวงเฮารอบนี้ก็สิแต่งตัดหัวให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะรอบก่อนสองบ่าวบ่ได้ตัดหัวครับ มีแต่ไซส์งามๆครับ พอดีกินเลยครับ พี่น้องสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาหาสองบ่าวนะครับผม หรือบ่โทรมาก็ได้ครับ 088-620-5698 ครับผม ครับผม 088-620-5698 ครับ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เด้อครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องสนใจก็จับจองกันไว้ได้ครับผม เดี๋ยวสองบ่าวทำการส่งให้ครับผม